เสียงกระซิบจากห้องน้ำชั้นบนในหอพักเก่าแก่กลางทุ่งนา เสียงลึกลับจากห้องน้ำชั้นบนเริ่มหลอกหลอนเดือนนักศึกษาใหม่ ผู้ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดของอดีต หอพักร้าง เดือนลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เข้ามาในซอยแคบๆ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลอดเงาตึกสูงสองข้างทาง หอพักสิริพรตั้งตระหง่านอยู่สุดซอย ดูเก่าแก่และทรุดโทรมเกินกว่าที่คิดไว้มากนักสีของตัวอาคารซีดจาง ปูนเริ่มกระเทาะร่อนออกมาเป็นแผ่นๆ เดือนสูดหายใจลึกๆ พยายามบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก แค่ที่ซุกหัวนอนชั่วคราว เพราะราคาค่าเช่าที่ถูกแสนถูกคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอตัดสินใจเลือกที่นี่ หญิงสาวเดินขึ้นบันไดไปยังห้องพักของป้าสำรวย ผู้ดูแลหอพักที่ใจดีรอต้อนรับอยู่ มาแล้วหรอจ๊ะ หนูเดือน ป้าเตรียมห้องไว้ให้แล้ว ป้าสำรวยทักทายด้วยรอยยิ้มกว้าง ใบหน้าเหี่ยวย่นของป้าฉาบด้วยความเป็นมิตร ห้อง203อยู่ชั้น2นะลูก เดินขึ้นไปทางขวามือเลย เดือนยกมือไหว้ขอบคุณป้าสำรวย ก่อนจะลากกระเป๋าขึ้นบันไดไปอย่างทุลักทุเล บันไดแต่ละขั้นส่งเสียงดังเอียดอาดเหมือนจะพังลงมาได้ทุก เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสอง เดือนก็พบว่าทางเดินค่อนข้างมืดสลัว ไฟติดบ้างไม่ติดบ้าง บรรยากาศโดยรวมดูวังเวงกว่าที่คิดไว้มากนัก เดือนเดินไปตามทางจนกระทั่งพบกับห้อง 203 ประตูไม้เก่าๆ มีร่องรอยขีดเขียนมากมาย เดือนไขกุญแจและเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องพักเล็กกว่าที่คิดไว้มาก มีเพียงเตียงนอนตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเขียนหนังสือเก่าๆตั้งอยู่ชิดผนัง ผนังห้องมีร่องรอยของคราบสกปรกและรอยแตกร้าว เดือนวางกระเป๋าลงบนพื้นและสำรวจห้องอย่างละเอียด ความเก่าแก่ของข้าวของเครื่องใช้บ่งบอกว่าที่นี่ถูกใช้งานมานานหลายปี เดือนเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศกลิ่นอับชื้นโชยออกมาปะทะจมูก ทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก ขณะที่กำลังสำรวจห้องน้ำเล็กๆ ที่อยู่ติดกับห้องพัก เดือนก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมาจากท่อน้ำ เสียงนั้นคล้ายเสียงกระซิบเบาๆ ฟังไม่ค่อยถนัด แต่ก็ทำให้ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เดือนพยายามตั้งใจฟัง เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง แต่จับใจความไม่ได้ เดือนส่ายหัว พยายามบอกตัวเองว่าคงหูฝาดไปเอง อาจจะเป็นแค่เสียงลม หรือเสียงน้ำไหลผ่านท่อเท่านั้น แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เดือนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อเธอเบาๆจากในห้องน้ำเดือนเดือน เสียงนั้นเย็นเยียบและแฝงไปด้วยความโศกเศร้า เดือนตัวสั่นเทาขนลุกไปทั้งตัว เธอรีบออกจากห้องน้ำและปิดประตูอย่างแรง ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นคืออะไร แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ปริศนา คืนแรกในหอพักนักศึกษาหญิง เดือนรู้สึกตื่นเต้นระคนประหม่า หอพักเก่าแก่แห่งนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องความเงียบสงบ เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือเตรียมสอบของเธอ ป้าสำรวยแม่บ้านของหอพัก ยิ้มให้เธออย่างใจดีตอนที่มอบกุญแจห้องให้ มีอะไรให้ป้าช่วยบอกได้เลยนะจ๊ะ หนูเดือน ป้าสำรวยบอกด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเดือนยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนจะลากกระเป๋าเดินทางเข้าไปในห้องพักของเธอ ห้องพักขนาดพอเหมาะ มีเตียง โต๊ะเขียนหนังสือและตู้เสื้อผ้าเดือนจัดของเข้าที่อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็หยิบหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ออกมาอ่าน เวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงดึก เดือนอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ แสงไฟจากโคมส่องสว่างบนหน้าหนังสือทำให้บรรยากาศในห้องดูอบอุ่นและเงียบสงบ แต่แล้วความเงียบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงบางอย่าง เสียงน้ำไหลแว่วๆ ดังมาจากชั้นบน เดือนเงี่ยหูฟังเสียงอะไรน่ะ เธอพึมพำกับตัวเองหอพักนี้มีทั้งหมด3ชั้น ห้องพักของเดือนอยู่ชั้น2 ชั้น3ถูกปิดตายมานานแล้ว เนื่องจากห้องน้ำบนชั้นนั้นมีปัญหา เดือนคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไป แต่เสียงน้ำไหลก็ยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับมีใครกำลังเปิดน้ำทิ้งไว้ เดือนตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้อง เงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงน้ำไหลยังคงดังอยู่ แต่คราวนี้เธอได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆแทรกเข้ามาด้วย เดือนขนลุกซู่ เสียงกระซิบนั้นเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องใครกัน เธอถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ นอกจากเสียงน้ำไหลที่ยังคงดังต่อเนื่อง เดือนรวบรวมความกล้า เดินออกจากห้องพักไปที่บันได เสียงน้ำไหลยิ่งดังชัดเจนขึ้น เมื่อเธอขึ้นไปยังชั้น3 บันไดไม้เก่าแก่ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เธอเหยียบลงไป เมื่อมาถึงชั้น3 เดือนพบว่าประตูห้องน้ำถูกปิดตายสนิท มีป้ายเขียนเตือนว่าห้ามเข้าติดอยู่ เดือนจ้องมองประตูด้วยความสงสัย เสียงน้ำไหลยังคงดังลอดออกมาจากใต้ประตู เดือนตัดสินใจเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตู มันเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง เธอพยายามบิดลูกบิด แต่ประตูถูกล็อกไว้แน่นหนา เดือนก้มลงมองลอดใต้ประตู สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มีเงาตะคุ่มๆอยู่ในห้องน้ำ และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอได้ยินชัดเจนขึ้นช่วยด้วย เสียงนั้นแหบแห้งและเศร้าสร้อย เดือนรีบจากประตูถอยหลังกรูดลงบันไดด้วยความหวาดกลัว เธอวิ่งกลับเข้าห้องพัก ล็อกประตูและนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงวิญญาณนักศึกษาหญิง เธอพึมพำถึงเรื่องเล่าที่ป้าสำรวยเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ว่าเคยมีนักศึกษาหญิงเสียชีวิตในห้องน้ำบนชั้น3เมื่อหลายปีก่อน เดือนตัดสินใจว่าเธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นคืออะไรกันแน่ ตำนานหอพัก เดือนเดินลงมาจากห้องพักด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เสียงกระซิบแผ่วเบาจากห้องน้ำชั้นบนยังคงดังก้องอยู่ในหู แม้จะพยายามคิดว่าเป็นเพียงเสียงลมหรือเสียงท่อ แต่ความรู้สึกเย็นเยียบที่แล่นผ่านสันหลังทุกครั้งที่ได้ยินมันกลับทำให้เธอไม่อาจวางใจได้เลย เธอตัดสินใจที่จะลงไปสอบถามป้าสำรวย ผู้ดูแลหอพักที่นั่งประจำอยู่หน้าเคาน์เตอร์ชั้นล่างด้วยหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ช่วยคลายความสงสัย ป้าสำรวยคะ หนูมีเรื่องอยากจะถามหน่อยค่ะ เดือนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเกรงใจ เมื่อเห็นป้าสำรวยกำลังง่วนอยู่กับการจัดเรียงเอกสารบนโต๊ะ ป้าสำรวยเงยหน้าขึ้นมองเดือนด้วยรอยยิ้มใจดี มีอะไรหรอจะหนูเดือน ว่ามาได้เลย ป้าว่างเสมอสำหรับลูกหอทุกคนคือว่าช่วงนี้หนูได้ยินเสียงแปลกๆ จากห้องน้ำชั้นบนนะคะ เป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนกำลังพูดอะไรสักอย่าง หนูไม่แน่ใจว่าหนูคิดไปเองหรือเปล่า แต่ก็กังวลไม่ได้เลยค่ะ เดือนอธิบายด้วยความกระวนกระวาย ป้าสำรวยฟังอย่างตั้งใจ สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย ดวงตาที่เคยเป็นประกายสดใสกลับหม่นแสงลง เสียงกระซิบหรอ หนูได้ยินบ่อยแค่ไหนกัน ก็ประมาณ2-3 คืนมาแล้วค่ะ ป้าตอนแรกหนูนึกว่าหูแว่ว แต่พอลองตั้งใจฟังดีๆ ก็ได้ยินจริงๆค่ะ มันเหมือนเสียงคนกำลังพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดือนตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ป้าสำรวยถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เดือนไม่คาดคิดหนูเดือน ป้าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย แต่มันก็คงถึงเวลาที่หนูต้องรู้แล้วล่ะ เมื่อหลายปีก่อน เคยมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง เสียชีวิตในห้องน้ำชั้นบนนั่นแหละ เดือนเบิกตากว้างด้วยความตกใจเสียชีวิตได้ยังไงครับป้า ว่ากันว่าเธอเครียดเรื่องเรียนมาก แล้วก็มีปัญหาส่วนตัวอีกหลายอย่าง จนสุดท้ายก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องน้ำนั่นแหละ ตำรวจชันสูตรศพแล้วสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่หลังจากนั้นมาก็มีคนได้ยินเสียงแปลกๆ จากห้องน้ำบ่อยๆ บ้างก็ว่าเป็นเสียงร้องไห้ บ้างก็ว่าเป็นเสียงกระซิบเหมือนที่หนูได้ยินนี่แหละ เดือนรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เรื่องเล่าของป้าสำรวยทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวจับใจ แล้วหนูควรทำยังไงดีครับป้า หนูไม่อยากเจออะไรแบบนั้นเลย ป้าสำรวยจับมือเดือนเบาๆ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยได้ แต่ป้าอยากจะเตือนหนูว่าให้ระวังตัวไว้ อย่าไปไหนคนเดียวดึกดึกดื่นดื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าเข้าไปในห้องน้ำชั้นบนคนเดียวเด็ดขาด ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ก็ให้รีบออกมาจากตรงนั้นทันทีเข้าใจไหม เดือนพยักหน้าด้วยความหวาดกลัวครับป้า หนูจะระวังตัวให้มากที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาบ้างนะ เผื่อว่าเขาจะได้ไปสู่สุคติป้าสำรวยกล่าวด้วยน้ำเสียงเห็นใจ เดือนรับคำด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งหวาดกลัวสงสารและกังวลใจ เธอขอบคุณป้าสำรวยที่เล่าเรื่องราวให้ฟัง และสัญญาว่าจะระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น เมื่อเดินกลับขึ้นไปยังห้องพัก เดือนได้แต่ภาวนาในใจว่าเสียงกระซิบจากห้องน้ำชั้นบนนั้นจะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ และเธอจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใดที่น่ากลัวกว่านั้น เงาในความมืด เดือนข่มตาให้หลับ แต่ภาพห้องน้ำชั้นบนยังวนเวียนอยู่ในหัว ความเงียบในบ้านยามดึกทำให้เสียงทุกอย่างชัดเจนขึ้น เดือนพยายามคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากชั้นบนเมื่อคืนยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำ คงไม่มีอะไรหรอกเดือนพึมพำกับตัวเอง หวังจะจัดความกลัวออกไปจากใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังลุกขึ้นมาไม่ได้เดือนพลิกตัวไปมาบนเตียงนอนไม่หลับ เสียงลมพัดหวีดหวิวจากภายนอกบ้าน ยิ่งทำให้รู้สึกวังเวง เดือนตัดสินใจลุกไปดื่มน้ำ หวังว่ามันจะช่วยให้สงบลงได้บ้าง ขณะเดินผ่านห้องโถงสายตาพลันเหลือบไปเห็นแสงลอดออกมาจากใต้ประตูห้องน้ำชั้นบน เดือนใจเต้นแรงใครกัน เดือนคิดในใจป้าสำรวยคงหลับไปแล้ว หรือว่าจะเป็นขโมย เดือนค่อยๆย่องขึ้นบันไดไปอย่างเงียบเชียบ เสียงไม้ลั่นเอียดอาดใต้เท้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เดือนค่อยๆ แง้มประตูห้องน้ำออก สิ่งที่เห็นทำเอาขนลุกซู่ในห้องน้ำมืดสลัว มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาจากหน้าต่าง เห็นร่างเงาตะคุ่มคุมของคนยืนอยู่หน้ากระจก เงาดูเหมือนผู้หญิง ผมยาวประบ่ากำลังก้มหน้า เหมือนกำลังทำอะไรบางอย่าง เดือนกลัวจนตัวสั่นอยากจะร้องให้สุดเสียงแต่ก็ทำไม่ได้ ขาแข็งทื่อไปหมดเงาร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ เดือนเห็นใบหน้าซีดเซียว ดวงตาดำมืดจ้องมองมาที่เธอผ่านทางกระจก เดือนกรีดร้องออกมาสุดเสียง ก่อนจะหมดสติล้มลงไป เดือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงของตัวเอง เหงื่อท่วมตัว หัวใจยังคงเต้นแรง ภาพเงาในห้องน้ำยังติดตาอยู่ เธอฝันร้ายฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งจมน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำ ผมยาวสยายใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลงมองมาที่เธออย่างว้าวอน เดือนพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ร่างกายขยับไม่ได้เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงรั้น เธอไว้หญิงสาวค่อยๆจมลงไปในน้ำ หายลับไปต่อหน้าต่อตา เดือนตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ เดือนพึมพำกับตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แม้ในเวลากลางวัน เดือนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ป้าสำรวยฟัง ป้าสำรวยฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สงสัยจะเป็นเรื่องจริงแล้วละหนูเดือน ป้าสำรวยพูดด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล เรื่องอะไรคะป้าเดือนถามด้วยความสงสัย ก็เรื่องวิญญาณนักศึกษาหญิงที่ตายในห้องน้ำชั้นบนเมื่อหลายปีก่อนนะสิป้าสำรวยตอบ เขาว่ากันว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะยังหาทางไปไม่ได้ เดือนฟังแล้วรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะป้า เดือนถามด้วยความกลัว เราคงต้องไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอไปผุดไปเกิดป้าสำรวยตอบ แล้วก็ต้องทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบนให้สะอาดหมดจด เพื่อวิญญาณของเธอจะได้สงบลงบ้าง เดือนพยักหน้าเห็นด้วยกับป้าสำรวย แต่ในใจยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เธอได้เจอ หลังจากวันนั้นเดือนรู้สึกหวาดระแวงมากขึ้นทุกที แม้แต่ในเวลากลางวัน เดือนก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เสียงลมพัดเสียงใบไม้เสียดสีกัน หรือแม้แต่เสียงน้ำไหลจากก๊อกน้ำก็ทำให้เธอตกใจได้ เดือนตัดสินใจชวนป้าสำรวยขึ้นไปทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน ป้าสำรวยเตรียมน้ำอบน้ำหอม และผ้าขาวไปด้วย เมื่อเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปกลิ่นอับชื้นก็โชยออกมาแต่จมูก เดือนรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ป้าสำรวยเริ่มทำความสะอาดห้องน้ำอย่างละเอียดถูพื้น ขัดผนังล้างกระจกเดือนช่วยป้าสำรวยทำความสะอาดอย่างเงียบๆ แต่ในใจก็ภาวนาขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่กำลังขัดกระจกอยู่นั้น เดือนเหลือบไปเห็นเงาของตัวเองในกระจก แต่เงาในกระจกกลับไม่ใช่เงาของเธอ เงาในกระจกเป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาดำมืด จ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาอาฆาต เดือนตกใจจนทำผ้าหลุดมือกรีดร้องออกมาสุดเสียง ป้าสำรวยรีบวิ่งเข้ามาดู เป็นอะไรไปหนูเดือน ป้าสำรวยถามด้วยความเป็นห่วง เดือนชี้ไปที่กระจกด้วยมือที่สั่นเทาเงา เงาในกระจก เดือนพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ป้าสำรวยมองไปที่กระจก แต่ก็ไม่เห็นอะไร ไม่มีอะไรนี่หนูเดือนสงสัยจะตาฝาดไปเอง ป้าสำรวยพูดปลอบใจ แต่เดือนรู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เรื่องตาฝาด มันเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง เป็นสัญญาณเตือนว่าวิญญาณร้ายกำลังคุกคามทำเธอมากขึ้นเรื่อยๆคืนนี้ เดือนรู้ว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ความจริงที่ถูกปิดบัง เดือนตัดสินใจแน่วแน่ เธอจะไม่ปล่อยให้เสียงกระซิบและเงาประหลาดในห้องน้ำชั้นบนหลอกหลอนเธอต่อไป เธอต้องค้นหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ เธอเริ่มจากการสอบถามป้าสำรวย แม่บ้านเก่าแก่ของหอพัก ป้าสำรวยเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าห้องน้ำชั้นบนนั้น เคยมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อหลายปีก่อน ข่าวลือนาหูว่าเธอฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังในความรัก แต่ป้าสำรวยเองก็ไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด เพราะเธอเคยเห็นนักศึกษาหญิงคนนั้นร่าเริงสดใสอยู่เสมอ เดือนซักถามป้าสำรวยถึงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับนักศึกษาหญิงคนนั้นทั้งชื่อนามสกุล คณะที่เรียนและลักษณะนิสัย ป้าสำรวยให้ข้อมูลเท่าที่จำได้ แต่ก็เตือนเดือนด้วยความเป็นห่วงว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เพราะอาจเป็นอันตรายเดือนรับฟังด้วยความขอบคุณ แต่ในใจกลับยิ่งกระตุ้นให้เธออยากค้นหาความจริงให้กระจ่าง เดือนเริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษาหญิงคนนั้นจากเอกสารเก่าๆของหอพัก และจากเพื่อนร่วมรุ่นของเธอ เธอใช้เวลาหลายวันในการอ่านเอกสารเหล่านั้นอย่างละเอียด และพูดคุยกับเพื่อนของนักศึกษาหญิงคนนั้น เดือนพบว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ และมีเงื่อนงำบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย นักศึกษาหญิงคนนั้นชื่อดาวเป็นคนเรียนเก่ง ขยันและมีเพื่อนฝูงมากมาย แต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอมีอาการซึมเศร้า และเก็บตัวอยู่คนเดียว เพื่อนๆของเธอบอกว่าดาวมักจะพูดถึงเรื่องแปลกๆ ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำชั้นบน และบ่นว่ามีคนคอยสะกดรอยตามเธอ เดือนรู้สึกขนลุกซู่เมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอเริ่มเชื่อแล้วว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องน้ำชั้นบนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของวิญญาณร้ายที่ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่าง เดือนตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายนั้น และค้นหาความจริงที่ถูกปิดบังไว้ให้ได้ เดือนตัดสินใจกลับไปยังห้องน้ำชั้นบนในตอนกลางคืน เธอเตรียมเทียนไขธูปและเครื่องรางของขลังติดตัวไปด้วย เธอเปิดประตูห้องน้ำอย่างช้าๆ และก้าวเข้าไปข้างใน ความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาสัมผัสผิวกายของเธอ เดือนจุดเทียนไขและธูปและเริ่มสวดมนต์ภาวนาขอให้วิญญาณของดาวปรากฏตัว เธอเดินสำรวจห้องน้ำอย่างละเอียด มองหาเบาะแสที่อาจซ่อนอยู่ เธอสังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนผนังห้องน้ำ และรอยเลือดจางๆ บนพื้นกระเบื้อง เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่วนเวียนอยู่รอบตัวเธอทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเธอช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เดือนหันหลังกลับไป และเห็นเงาตะคุ่มๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้ากระจก เงาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น และเผยให้เห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อยและดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เดือนจำได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นคือดาว นักศึกษาหญิงที่เสียชีวิตในห้องน้ำแห่งนี้ดาว ฉันมาช่วยเธอแล้ว เล่าให้ฉันฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เดือนพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ดาวเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอ เธอถูกเพื่อนสนิทหักหลัง และถูกใส่ร้ายในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง เธอพยายามที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง เธอตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายในห้องน้ำแห่งนี้ แต่ก่อนที่เธอจะสิ้นลมหายใจ เธอได้สาบานว่าจะกลับมาแก้แค้นคนที่ทำร้ายเธอ ดาวขอร้องให้เดือนช่วยเปิดเผยความจริง และนำตัวคนที่ทำร้ายเธอมาลงโทษ เดือนรับปากดาวว่าจะช่วยเธอเปิดเผยความจริง และนำตัวคนที่ทำร้ายเธอมาลงโทษ เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งดาวไปไหน และจะอยู่เคียงข้างเธอจนกว่าความจริงจะปรากฏ ดาวรู้สึกซาบซึ้งใจในความเมตตาของเดือน เธอเล่าให้เดือนฟังถึงรายละเอียดทั้งหมดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอถูกเพื่อนสนิทของเธอชื่อ อาหักหลังอาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง และต้องการที่จะได้ทุกสิ่งที่ดาวมีทั้งความรักความสำเร็จและชื่อเสียง อารวางแผนที่จะใส่ร้ายดาว โดยการแพร่ข่าวลือว่าดาวทุจริตในการสอบและขโมยงานวิจัยของเธอ อารยังใส่ยาในเครื่องดื่มของดาวทำให้ดาวมีอาการซึมเศร้าและเก็บตัวอยู่คนเดียว เมื่อดาวพยายามที่จะปกป้องตัวเองอาก็ใช้อิทธิพลของครอบครัวเธอข่มขู่และปิดปากดาว ดาวรู้สึกหมดหนทางและตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเอง เดือนฟังเรื่องราวของดาวด้วยความโกรธแค้น เธอรู้สึกสงสารดาวจับใจ และสาบานว่าจะล้างแค้นให้เธอ เธอเริ่มวางแผนที่จะเปิดเผยความจริง และนำตัวออนมาลงโทษ เธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ดาวเคยให้ไว้ และหาพยานที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของดาว เธอใช้เวลาหลายวันในการสืบสวน และรวบรวมข้อมูล เธอพบว่าอรยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยที่ไม่รู้สึกผิดบาปใดๆ เดือนตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับออน และเปิดเผยความจริงให้ทุกคนได้รับรู้ เธอไปพบออนที่บ้าน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ดาวเคยบอกกับเธอให้ฟัง อรตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องราวของดาว เธอพยายามที่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เดือนมีหลักฐานที่แน่นหนา และพยานที่พร้อมจะยืนยันความบริสุทธิ์ของดาว อรยอมจำนนต่อหลักฐาน และยอมรับผิดในที่สุด เธอสารภาพว่าเธอเป็นคนวางแผนที่จะใส่ร้ายดาว และทำให้ดาวต้องจบชีวิตลง เธอทำทุกอย่าง เพราะความอิจฉาและความทะเยอทะยาน เธอขอโทษดาว และขอให้ดาวอภัยให้เธอ เดือนบันทึกคำสารภาพของออนไว้เป็นหลักฐาน และนำไปมอบให้กับตำรวจ ตำรวจจับกุมมอน และดำเนินคดีตามกฎหมาย อรถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาหลายปี และต้องชดใช้ความผิดที่เธอได้ก่อไว้ ดาวรู้สึกพอใจที่ความจริงได้รับการเปิดเผย และคนที่ทำร้ายเธอได้รับโทษ เธอขอบคุณเดือนที่ช่วยเหลือเธอ และสัญญาว่าจะไปสู่สุคติ เดือนรู้สึกโล่งใจที่ได้ช่วยเหลือดาว และคลี่คลายปมปริศนาที่หลอกหลอนเธอมานาน เธอเรียนรู้ว่าความจริงเป็นสิ่งสำคัญ และควรค่าแก่การปกป้อง แม้ว่ามันจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม หลังจากที่เรื่องราวของดาวได้รับการเปิดเผย ห้องน้ำชั้นบนก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เสียงกระซิบและเงาประหลาดหายไป เดือนสามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องน้ำชั้นบนอีกต่อไป เธอรู้ว่าดาวได้จากไปอย่างสงบสุข และความยุติธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว เดือนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เธอจะไม่ลืมเรื่องราวของดาว และบทเรียนที่เธอได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เธอจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และทำความดีเพื่อตอบแทนสังคม และเพื่อเป็นเกียรติแก่ดาว ผู้หญิงที่ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า